สวัสดีครับมาพบกับ9เศรษฐกิจนะครับการนิคมอุตสาหกรรมร่วมกับนิคมเอกชนครับได้เตรียมซ้อมแผนป้องกันน้ำท่วมนะครับระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 กันยายนนี้ครับ
เป็นหน่วยงานที่มีวินัยสูงมาก
นายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้กล่าวนะครับ
แล้วก็เขาก็ระดมเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไป 4ชุดเลย นะฮะแล้วก็แบ่งกันคนละกิโลครึ่งก็ดินให้ได้แน่นอย่างน้อย 99% อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องอยู่ในแผนทั้งหมด
ว่าระหว่างวันที่ 26ถึง 28 กันยายนนี้ การนิคมและนิคมอุตสาหกรรมเอกชนประกอบด้วยนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
ก็ตอนนี้เขากำลังซักซ้อมอยู่หน้างานอยู่ มาด้วยเพื่อความปลอดภัยของชีวิต
นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคจะร่วมกันซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน
ระดับนี้ ต้องทำยังไงต้องเริ่มมาอยู่ผลผลิตเริ่มมีการอพยพเริ่มต่างๆอันนี้จะเขียนว่าในแผนชัดเจน
รวมถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยครับ ส่วนสวนอุตสาหกรรมโรจนะเขตอุตสาหกรรมนวนครและสวนอุตสาหกรรมบางกะดีนายวิทูลศรีมาโชคดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมซักซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในมาตรฐานเดียวกับการนิคมซึ่งจะกำหนดรายละเอียดทุกเรื่องทั้งระดับน้ำและข้อกำหนดในการหยุดผลิตเพื่ออพยพครับ
แล้ว
สำหรับความคืบหน้าการก่อสร้างเขื่อนดินชั่วคราวป้องกันน้ำท่วมของนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครล่าสุดมีความคืบหน้าไปแล้ว30%ขณะที่นิคมอุตสาหกรรมอื่นๆการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำเสร็จกว่า90%นะครับ ตลาดบ้านนะครับได้เปิดตัวใหม่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาส่วนใหญ่ยังคงเป็นคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองครับ นายโสพลพรโชคชัยประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs สรุปตลาดบ้านในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีบ้านเปิดขายใหม่ 31 โครงการรวม 8,208 หน่วยมูลค่าโครงการกว่า 27,000 ล้านบาทโดยคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่มากที่สุดกว่า 4,100 หน่วยรองลงมาคือทาวน์เฮาส์ 2,290 หน่วยซึ่งหากเป็นคอนโดมิเนียมจะเปิดขายย่านใจกลางเมืองทั้งถนนสุขุมวิทพหลโยธินและรัชดาภิเษกส่วนทำเลบ้านเดี่ยวจะตั้งอยู่บริเวณถนนสายไหมถนนรามอินทราและถนนราชพฤกษ์ส่วนระดับราคาขายมีตั้งแต่ 500,000 บาทจนถึงเกิน 5 ล้านบาทขึ้นไปครับ ขณะที่ 8 เดือนแรกปีนี้มีบ้านใหม่เปิดขายรวม 248 โครงการจำนวนหน่วยขาย 64,450 หน่วยมูลค่ารวมกว่า 178,000 ล้านบาทขณะที่ราคาขายเฉลี่ยต่อหน่วยลดลงจาก 3 ล้านบาทเป็น 2.7 ล้านบาทครับ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้เดินหน้าพัฒนานิคมบริการในจังหวัดกาญจนบุรีครับตามโครงการสะพานเศรษฐกิจแหลมฉบังทวายครับ นายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.เปิดการสัมมนารับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาความเหมาะสมของพื้นที่เพื่อประกอบการกำหนดพื้นที่อุตสาหกรรมในพื้นที่ชายแดนด่านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองและพื้นที่อื่นๆในจังหวัดกาญจนบุรีโดยคณะกรรมการกำกับการศึกษาโครงการได้เลือกพื้นที่บ้านทุ่งศาลาบ้านลำทรายซึ่งเป็นเขตทหารมาจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมบริการรองรับกิจกรรมทางด้านโลจิสติกส์ตามแนวสะพานเศรษฐกิจแหลมฉบังทวายซึ่งกนอ.จะเปิดรับฟังความคิดเห็นผู้ที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ สำหรับการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นศูนย์โลจิสติกส์เพื่ออำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าที่เชื่อมโยงสองฝั่งมหาสมุทรผ่านท่าเรือแหลมฉบังตามแนวสะพานเศรษฐกิจเพื่อสร้างทางเลือกในการขนส่งสินค้าในภูมิภาคที่นอกเหนือจากช่องแคบมะละกาในปัจจุบันครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีต้นตาลโตนดจำนวนมากครับจึงมีการคิดค้นวิธีการทำน้ำตาลโตนดผงนะครับเพื่อต่อยอดและเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรรวมทั้งช่วยให้คนทำตาลหันกลับมายึดอาชีพนี้กันอีกครั้งครับเราไปติดตามจากรายงานกันเลยครับ
จังหวัดเพชรบุรีขึ้นชื่อและถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งน้ำตาลหวานและขนมหวานอันลือชื่อ เนื่องจากมีต้นตาลจำนวนมาก ชาวบ้านยึดอาชีพการทำน้ำตาลโตนดสืบทอดกันมายาวนาน แต่ปัจจุบันคนทำตาลกลับลดน้อยลง
ไอ้คนที่เขาเคยมาทำอยู่
นางเชื้อมีนุชอายุ 78 ปี
คนเก่าๆเขาก็ไปกันหมดแหละนี่
คนขึ้นตาลโตนดผู้หญิงเพียงคนเดียวของจังหวัดเพชรบุรี
รุ่นหลังแล้วเขาจะสนใจมันหรือเปล่า
ยอมรับว่าการทำตาลโตนดเป็นอาชีพที่ยากกว่าจะได้น้ำตาลแต่ละหยดเพื่อนำมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลโตนด ซึ่งนับวันคนขึ้นตาลโตนดจะหมดไป แต่หากราคาน้ำตาลโตนดสูงขึ้น ก็คงจะเป็นแรงจูงใจให้คนหันกลับมาทำตาลโตนดกันอีกครั้ง ซึ่งตนเองก็พยายามถ่ายทอดความรู้ในการเก็บน้ำตาลโตนดให้กับลูกหลานเพื่อสืบทอดอาชีพนี้ต่อไป
ว่าจะปีนขึ้นไปว่าจะไปนวดว่าจะไปทำว่าจะไป หลาย ขั้นตอน ว่าจะเป็นน้ำหยดลงมาในกระบอกแล้วมาเคี่ยวอีก
และเพื่อเป็นการต่อยอดให้กับผู้มีอาชีพทำน้ำตาลโตนด นางบุญสมนุชนิยม เจ้าของโรงงานผลิตน้ำตาลโตนดผงเมืองเพชร เจ้าแรกและเจ้าเดียวของไทย ได้พยายามคิดค้นการทำน้ำตาลโตนดผง 100% เพื่อเพิ่มมูลค่าของน้ำตาลโตนดให้สูงขึ้น
ก็อยากจะให้เอาน้ำตาลนี้ไปทำตลาดเพื่อว่าจะได้ช่วย อาชีพคนทำตาลให้สามารถยืนอยู่ได้โดยที่ ไม่ทิ้งถิ่นฐานบ้านเรือนไปไหน
จากการศึกษาและทดลองได้น้ำตาลโตนดผงสีน้ำตาลอ่อนนุ่มร่วนละลายเร็ว กลิ่นหอมแบบธรรมชาติ หวานนุ่มละมุนลิ้น แตกต่างกับน้ำตาลทรายที่หวานแหลม เหมาะสำหรับผสมเพิ่มรสในเครื่องดื่มและอาหาร อีกทั้งเป็นผลิตผลจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีเจือปน ที่สำคัญจะเป็นการเพิ่มผลตอบแทน และเสริมสร้างการปลูกตาล เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมอาชีพดั้งเดิมของคนเพชรบุรีไม่ให้สูญหายได้เป็นอย่างดีต่อไป ศูนย์ข่าวภาคกลาง สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ต้นตาลโตนดนะครับก็เรียกได้ว่าผูกพันกับชาวเพชรบุรีมานานเลยนะครับเพราะว่าอยู่คู่จังหวัดนี้มานานหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับเราปิดท้ายที่ข่าวหุ้นและทองคำนะครับตลาดหุ้นไทยเช้านี้แกว่งตัวแคบอิงไปในทางลบครับเช่นเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียที่เช้านี้ส่วนใหญ่ครับจะอยู่ในแดนลบเล็กน้อยดัชนีช่วงเที่ยงอยู่ที่ 1,274.76 จุดลดลง 3.78 จุดครับมูลค่าการซื้อขาย 9,968 ล้านบาทส่วนราคาทองคำบ้านเรานะครับเปิดตลาดร่วงไปถึงบาทละ100 บาททองคำแท่งขายออกที่บาทละ 25,700 บาทครับหมดเวลาของ9เศรษฐกิจวันนี้แล้วนะครับกลับไปที่คุณพิภูคุณอรการสวัสดีครับ